วันนี้นะคะเราจะเห็นเลยว่าเทรนด์สุขภาพที่กำลังมาแรงก็คือการมีรูปร่างที่ดี การมีหุ่นที่เพรียวสวยปราศจากไขมัน แต่อีกหนึ่งปัญหาที่คนส่วนใหญ่เป็นก็คือไม่ชอบออกกำลังกาย แล้วที่สำคัญก็ยังชอบทานอาหารที่เป็นสาเหตุของความอ้วนอยู่ นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นขนมของหวาน อาหารอร่อยๆที่มีทั้งแป้ง น้ำตาลแล้วก็ไขมันที่สูง วันนี้เก๋มีตัวช่วยที่อยากจะมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือ F โฟร์ F โฟร์ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยบล็อกทั้งแป้งและไขมันจากอาหารที่เรากินเข้าไป ให้ร่างกายเราดูดซึมเข้าไปได้ในปริมาณที่น้อย ไม่เหลือเป็นไขมันสะสมเพิ่มในร่างกายเรา และ F โฟร์ ก็ยังเป็นตัวช่วยที่เร่งกระบวนการเผาผลาญให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดีขึ้นด้วย ทีนี้มาดูสารสกัดที่สำคัญของ F- ใน F โฟร์ นะคะ ตัวแรกเลยก็คือ L-Carnitine L-Carnitine จะเป็นตัวช่วยที่เร่งการเผาผลาญให้ร่างกายเราเนี่ยไปดึงเอาไขมันเก่าที่มันสะสมอยู่ภายในร่างกายเรามาปั่นแล้วก็ใช้เป็นพลังงานเรา เพราะฉะนั้นมันก็จะลดไขมันเก่าที่สะสมอยู่ได้นะคะ ก็จะทำให้เรามีรูปร่างที่สวยแล้วก็เพรียวขึ้น และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือสารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากถั่วขาวก็จะให้สารสกัดที่สำคัญเลยก็คือฟาซิโอลามิน ซึ่งเขาจะไปช่วยบล็อกแป้งจากอาหารที่เรากินเข้าไป คนไทยเป็นยังไงคะ ทานข้าวทุกมื้อ ทานก๋วยเตี๋ยว ขนมจีนทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นแป้งทั้งนั้นเลย เขาจะช่วยบล็อกไว้ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ร่างกายเราดูดซึมได้น้อยลง ส่วนที่เขาบล็อกไว้เขาก็จะผลักออกมากับการขับถ่ายของเรานะ อีกตัวหนึ่งก็คือไคโตซาน ใน F โฟร์ พิเศษมากๆค่ะ เพราะไคโตซานที่ใช้ใน F โฟร์ เป็นไคโตซานจากพืช เป็นไคโตซานจากเห็ดชิตาเกะ ซึ่งเห็ดเป็นพืชเขาจึงมีใยอาหารที่เยอะ เขาก็จะกางแล้วก็ดักจับไขมันจากอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ ไคโตซานจากพืชให้ประสิทธิภาพในการดักจับไขมันได้สูงกว่าไคโตซานจากเปลือกกุ้งเปลือกปูถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะดักไขมันไว้แล้วก็ให้ออกมาพร้อมกับระบบขับถ่ายของเรา อาหารที่เรากินได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เมื่อเราใช้เขาได้เร็วยิ่งขึ้น เขาก็จะเหลือเป็นไขมันสะสมได้น้อยมากๆ นอกจากนั้นก็จะมีโครเมียมพิโคลิเนต ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่เร่งกระบวนการเผาผลาญให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดีขึ้น เร่งการใช้น้ำตาล ป้องกันการสะสมเพิ่มของไขมัน มีสารสกัดจากชาเขียว ที่จะช่วยเพิ่มระบบการเผาผลาญของร่างกายเราให้ทำงานได้ดีขึ้น จะเห็นว่าใน F โฟร์ เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะทั้งบล็อกแล้วก็เร่งการเผาผลาญให้ร่างกายเรา การจะมีรูปร่างที่สวยงามไม่ใช่เรื่องยากแล้วค่ะ วิธีการรับประทานนะคะ แนะนำให้ทาน สอง เม็ดก่อนมื้ออาหารที่คุณทานเยอะประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะเขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำงาน และที่สำคัญแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าการดื่มน้ำก็จะทำให้ระบบการเผาผลาญของร่างกายเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้น อย่าลืมนะคะ ให้ F โฟร์ เป็นตัวช่วยให้คุณมีรูปร่างที่สวยดังใจฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ